สวัสดีครับ วันนี้พบกับกองทุนอิสระสวัสดิการสงเคราะห์สัจจะออมทรัพย์เพื่อสวัสดิการสังคมครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มาเดินทางมาช่วยเหลือสมาชิกของกองทุนอิสระนะครับ ที่ บ้านของท่านอาจารย์นะครับ ท่านอาจารย์ปทุมพรและท่านอาจารย์ ทิมมักกะสันนะครับ ประสบอุบัติเหตุอัคคีภัยนะครับ เกิดไฟไหม้นะครับ วันนี้ท่านประธานกองทุนของเราเดินทางมาด้วยตัวเองนะครับ เพื่อมามอบเงินนะครับให้กับท่านอาจารย์นะครับ ในการซ่อมแซมบ้านและสร้างบ้านหลังใหม่นะครับ เป็นจำนวนเงินทั้งหมด 450,000 บาทนะครับ และวันนี้นะครับ เราถือว่าเป็นโอกาสดีๆมีสมาชิกมาต้อนรับอยู่ที่ประมาณเกือบ 300 คนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลย ผมก็อยากจะฝากกับทุกๆท่านนะครับ เมื่อเพื่อนสมาชิกเดือดร้อนเราพร้อมใจกันที่ช่วยเหลือ ครั้งนี้นะครับ ก็ถือให้ขอให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศภายในงานครับ ตอนนี้เรามาพบกับ คุณป้าปทุมพรนะครับ สมาชิกของกองทุนอิสระที่บ้านนะครับ ประสบอุบัติเหตุเกิดไฟไหม้นะครับ คุณป้าครับ ผมไม่ถามถึงเหตุการณ์ดีกว่าวันนี้รู้สึกยังไงครับ ที่ทางกองทุนท่านประธานและสมาชิกมาร่วมกันให้กำลังใจคุณป้าครับ
รู้สึกตื้นตันใจมากเลยที่สมาชิกเราทุกคนไม่ทิ้งกันและโดยเฉพาะท่านประธานนี่พอรู้ข่าวที่ท่านโทรมาหาเลย ขอบคุณท่านมากๆก็เพื่อนสมาชิกทุกคนช่วยกันค่ะดี พูดไม่ออก <laughs>
ไงก็วันนี้นะครับคุณป้านะครับ ก็อย่างที่บอก เป็นผู้ประสบอุบัติเหตุก็อยากให้ทุกคนครับช่วยกันให้กำลังใจนะครับ อะไรที่ช่วยเหลือกันได้ ก็อยากจะช่วยให้ทุกคนช่วยกันช่วยเหลือนะครับ เพราะอย่างที่บอกครับกองทุนของเราเราจัดตั้งขึ้นมาเพื่อ วัตถุประสงค์คือการให้ครับ อย่างที่ท่านประธานบอกครับคำว่า give first นะครับคือการให้ก่อน และวันนี้เราเห็นความเดือดร้อนของสมาชิก เราก็พร้อมที่จะมาช่วยเหลือสมาชิกนะครับสำหรับวันนี้ไงก็ต้องขอขอบคุณคุณป้ามากนะครับ ขอบคุณมากครับ
เรา
ก็คือหลังจากที่เรายื่นหนังสือที่ สำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็ที่รัฐสภารวมทั้งไปถึงสุพรรณพอกลับมาก็ได้ยินข่าวว่า มีบ้านสมาชิกเนี่ยไฟไหม้ นะฮะ ด้วยเหตุอะไรอันนี้เราไม่ก้าวล่วงแต่ว่าด้วยการเป็นสมาชิกเรา ก็แสดงให้เราก็ต้องแสดงพลังในเรื่องของสมาชิกว่า ช่วยกันไหมก็เลยบอกว่าระดมคนละ100นะฮะอีกส่วนหนึ่งก็ ช่วยกันเพื่อที่จะเยียวยาหรือว่าบรรเทาให้เขาได้มีที่อยู่อาศัยที่เขาสามารถใช้ชีวิตได้วันนี้ก็ได้มอบเงินไป 450,000 บาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะติดตามให้ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการในการใช้เงินแล้วก็ในการจัดทำว่า วันนี้ หลังจากที่เรามอบเงินแล้วเนี่ยเขาได้ทำอะไรไปบ้าง แล้วก็ให้เขาทำรายงานเพื่อให้กับสมาชิกเราเนี่ยได้ทราบว่าเงินที่บริจาคมาคนละ100 200 300เราเอามาช่วยจริงเราไม่ได้ไประดมเงินเรียกเงินของสมาชิกเรามาเพื่อที่จะ เอามาใช้เองอย่างที่เขาโจมตีหรือเขากล่าวหาอะไรประมาณนี้
แล้วอีกเรื่องครับที่สมาชิกอยากรู้ครับ หลังจากที่เรายื่นหนังสือไปแล้ว ตอนนี้ท่านนายกเรียก ทางกองทุนเข้าไปให้คำตอบ
คือณขณะนี้ยังไม่ได้เรียกแต่ว่าก็มีการประสานกันระหว่าง
ชี้แจงเมื่อไหร่ครับ
ท่านเสกสกลก็คือท่านแลมโบ้ ก็มีการประสานกันแล้วก็ให้ประสานกับทางรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งก็ให้เบอร์มาวันนี้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะดำเนินการในการประสานงานแล้วก็จะนัดหมายในการประชุมก็ต้องมีความคืบหน้าครับ นะฮะในเรื่องหนึ่งแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้มีรัฐมนตรีศึกษาแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะหาโอกาสเนี่ยเข้าพบท่านรัฐมนตรีศึกษาเพื่อมาวางกรอบหาแนวทางเพราะต้องบอกก่อนว่าเงินก้อนนี้มันไม่ใช่เงินของงบประมาณของแผ่นดินเพราะฉะนั้นมันคงจะไม่มีอะไร มาติดขัดหรือมาขัดขวางส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็ วันนี้ก็อยากจะฝากไปทาง กรรมาธิการวิสามัญว่า คุณอยู่เถอะนะครับ คุณมีหน้าที่ของคุณคุณก็ทำไปฝ่ายนิติบัญญัติในส่วนเรื่องของกรอบเนี่ยมันเป็นเรื่องของรัฐบาลซึ่งกรรมาธิการอาจจะปรึกษาได้อาจจะอะไรได้แต่หนังสือเชิญต่างๆนะครับผมคงไม่ไปเข้าร่วมเพราะว่าการเข้าร่วมในครั้งแรกเมื่อวันที่4เนี่ย ปรากฏว่ามันไม่ใช่เป็นการปรึกษาหรือหารือเป็นการกล่าวหามากกว่า นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จะไม่ยุ่งกับคุณคุณก็ไม่ต้องยุ่งกับผมเอาเป็นว่าวันนี้ผมช่วยสมาชิกผมเพื่อให้หลุดพ้นจากการเป็นหนี้สินผมต้องการก้าวขึ้นไปเพื่อที่จะช่วยเหลือประเทศต่อไปนะครับ
อยากจะให้คุณอาฝากอะไรเล็กน้อยถึงกับสมาชิกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อครับ
คือณวันนี้ก็อยากฝากสมาชิกเรานะครับทุกคนที่ยังคงอยู่เพราะตอนนี้มีคนโทรมาถามเนี่ยค่อนข้างเยอะว่ากองทุนจะสมัครรอบ2ไหมกองทุนจะอะไรไหมเดี๋ยวก็ผมจะให้จังหวัดต่างๆเนี่ยตัวแทนของจังหวัดไปสำรวจดูซิว่าคนที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยมีไหม นะครับมีไหมเพื่อที่จะร่วมไปตรงนี้ด้วยถ้าเกิดว่ามีก็เสนอรายชื่อมาก่อนแล้วเราก็จะให้กรอบไปว่า สิ่งที่คุณจะต้องทำอะไรบ้างคุณจะต้องปฏิบัติตามกรอบอะไรของเราบ้างถ้าคุณรับกรอบของเราได้คุณก็สามารถมาเข้าร่วมได้วันนี้ไม่ได้ปิดกั้นนะครับวันนี้ต้องบอกสมาชิกเลยว่าไม่ได้ปิดกั้นแล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านที่เป็นสมาชิกกองทุนอยู่ด้วยความเชื่อมั่นอยู่ด้วยความศรัทธานะครับพิสูจน์ความจริงกันนะครับเราเสียอะไรกันมาเยอะเราต่อสู้อะไรมาเยอะนะครับองค์กรหลายๆองค์กรที่เอาเงินไปแล้วก็ช่วยอะไรเราไม่ได้อย่าไปเสียเงินเสียทองเช่นเงินบุญเงิน โปรเงินอะไรพวกนี้ไม่มีจริงหรอกครับ นะฮะเพราะอันนี้มันเป็นการเงินโลกเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้มันยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะการเงินเวลาผ่านมาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาต้องทราบแล้วเขาก็มีการดำเนินการในการจับกุมตรงนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากฝากให้สมาชิกเนี่ยช่วยกันนะครับดูแลสมาชิกด้วยกันนะครับไม่ใช่ดูแลเฉพาะตัวเราต้องดูแลเพื่อนๆสมาชิกของเราด้วยเพราะนี่คือบ้านนี่คือครอบครัวของเราเพราะฉะนั้นครอบครัวเราเราต้องสร้างให้เข้มแข็งนะครับ
ก็วันนี้นะครับก็สิ้นสุดกันไปแล้วนะครับกับการช่วยเหลือสมาชิกของกองทุนอิสระสวัสดิการสงเคราะห์สัจจะออมทรัพย์เพื่อสวัสดิการสังคมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะฝากสมาชิกที่ เป็นสมาชิกของกองทุนนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งติดตามช่องกองทุนของเราเพื่อจะได้รับข่าวสารใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆของกองทุนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ